รายงาน เกี่ยวกับ การเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
วันจำกัด ดังที่ท่านประธานสหกรณ์ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะคะ ดิฉันในฐานะที่เป็น
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะบนเวทีได้เลยค่ะ
จำกัด และประธานบริษัทไชนี่อินเตอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ที่ได้เชิญให้มาร่วมกิจกรรมการแล้วว่าประเทศไทยนะครับ เราดำเนินการในสองเรื่อง
สหกรณ์การเกษตรของเรานะคะที่บ้านนาสามครั้งนี้ก็ถือเป็นการเปิด
และได้เข้าสู่ระบบการผลิตข้าว GAP ในปี เนื่องจากกรม ยังเข้าไม่ถึง แหล่งเงินทุน ชั่นจำกัด และสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์
โอเคค่ะ ตัดเลยค่ะท่านคะ
นี่ แค่นี้ไหมตัดอีกไหม
ค่ะ แล้ววางที่ศาล
โอเค โอ้โหเลย แข่งตาเนี่ย
เราให้จบค่ะท่านผู้
ท่าสวยเลย
พร้อมครับ พร้อมครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ มองตานะครับเล่นด้วย โชว์เคียวมือขวาเคียวมือขวา
ยิ้มนานๆโอเค เอาไม้เอาผ้า
คือทุกคนเนี่ยได้ทำมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปี 46 ก็ลองผิดลองถูกมา พูดง่ายๆว่าทำเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทำเป็นนาย500ที่เปิดมาใน532ประมาณ 6,000 กว่าไร่
เขาบริษัทอะไร ชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยเขาพัฒนาเพราะว่าเขาไทเกอร์ เขาทำแบบครบวงจรอ่ะ
แต่ขาดแค่โรงสี ขาดโรงสีขาด ทีนี้ทางผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำว่าเปิดเป็นสหกรณ์
เลยนะคะท่านใดที่จะลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ
แก้ปัญหาข้าวของชาวสุรินทร์ซึ่งถือว่าข้าวหอมมะลิของชาวสุรินทร์ อาจจะพูด
ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าข้าวเกี่ยวสดเนี่ยน้ำหนักสดได้เท่า
เพาะปลูกให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ จะทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง
สหกรณ์การเกษตรวันวันวันและทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะ